ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับผมบาวาที่กับผ้าพี่พระน้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผู้รักในอาชีพการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผมพาพี่พาน้องมา เยี่ยมชมคอกนะครับทางอำเภอจังหารนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับบ้านกอกแก้วนะครับผมอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ งามๆนะครับท่านที่กำลังหาพ่อพันธุ์ควายงามนะครับ สายพันธุกรรมเป็นจังไดนะครับวันนี้มีหลายตัวให้เบิ่งครับพี่น้องแต่ว่าสำหรับต้นคลิปนะครับมาเบิ่งควายงามกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ นะครับเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาเจ้าของแนะนำตัวจังไรนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับไอผมสมานวิทย์ผาเจริญ
เอานะครับ
นะครับผาเจริญฟาร์มร้อยเอ็ด
ผาเจริญฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับผม
ครับผมเป็นเจ้าเก้าแสนเดิมนะครับ
เอาครับเจ้าเก้าแสนนะครับ
ครับเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นหมานพันล้าน
เอานะครับเป็นเจ้าหมานพันล้านนะครับผม
เป็นควายที่มอบกันในงาน งานควายร้อยเอ็ดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ครับ
นะครับสายพ่อสายแม่เพิ่นทางใดก็ครับผม
พอเป็นเบิ่มพันล้านครับ
พอเป็นเบิ่มพันล้านนะครับผม
แม่มีสายเพชรอุดรครับ
เอานะครับผม
ควายพ่อพันธุ์ที่ผมใส่ออกบริการสมจริงให้พี่น้อง
อ๋อก็คือเป็นควายที่ใช้บริการผสมจริงใน
อยู่อยู่ตอนนี้ แมนแมนครับ
บ้านเฮานะครับตอนนี้เอามาคือวัตถุประสงค์ต่อตัวนี้ก็คือเอามา
ครับผม มามาเพื่อพัฒนาควายเขตอำเภอจังหารและก็ใกล้เคียงครับผมไปฮอด มีมีมีไปไกลนะครับผมไปฮอด ควายตัวนี้นะครับออกไปเซิ่งออกไปผสมฮอดพ้นท่องโพชัยถงเขาหลวง
ครับ ครับ
ครับไปไปประจำนะครับแล้วก็สิเขตศรีสมเด็จ
ครับ
ฮอดว่าปีนะครับพี่น้อง
ครับ
ที่ที่มีควายเพิ่นว่าเบิ่งตัวจริงแล้วเพิ่นก็มาเอิ้นไปใส่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม พอเป็นเบิ่มพันล้านนะครับผมแม่สายใดครับผม
ครับ แม่เป็นมีเพชรอุดรครับแม่เป็นหลานเพชรอุดร
อ่า แม่เป็นหลานของเจ้าเพชรอุดร
ครับ
นะครับผมเอานะครับอายุจักปีแล้วครับพ่อเจ้านี่
เป็นเป็นสายเนื้อหนังอายุสามสิบเอ็ดเดือนครับ
สามสิบเอ็ดเดือนนะครับเอานะครับไปผสมมาแล้วประมาณจักตัวพ่อนับไว้ตอนนี้
ครับผม ตอนตอนมามาอยู่กับผมส่งมอบกันวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานะครับมาอยู่กับผมฮอดมื้อนี้ก็เกือบเกือบสองเดือน
ครับผม เกือบสองเดือนแล้ว
เกือบสองเดือนนี่ผสมไปแล้วเกือบหกสิบกว่าตัว
เกือบหกสิบก็โตนะครับก็ถือว่าเพิ่งมาอยู่บ่กี่เดือน
แม่นแม่น เพิ่งมาอยู่แต่ว่ามีงาน
แสดงว่าได้รับการตอบรับ
มีงานมีงานทุกมื้อครับมีงานเกือบทุกมื้อเลย
อ่า เอานะครับมีงานทุกมื้อได้รับการตอบรับจากพี่น้องบ้านเฮาหลายพอสมควรนะครับโดยเฉพาะคนรักอาชีพในการเลี้ยงควายอยากพัฒนาพันธุกรรมควายไทยแล้วก็อนุรักษ์ควายไทยพันธุกรรมดีๆนะครับให้อยู่คู่คู่กับลูกหลานเฮาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยเนาะ
กวางครับไล่กวาง
พอเบิ่มพันล้านนะครับ
แม่ แม่มีสายเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดร
แม่
นะครับ ถือว่าเป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่กำลัง
ครับฟันคู่ครับ
ผสมผึ่งฟันคู่เนาะ
ครับผม
นะครับผมสามสิบกว่าเดือน
สามสิบเอ็ดเดือน
นะครับที่เด็ดเลยนะครับของทางเป็นเรื่องที่น่ายินดีของชาวทางร้อยเอ็ดทางบุกทาง
ตัวนี้
อำเภอใดแน่ที่ไปตอนนี้
ก็ไปไปไปฟังกาฬสินธุ์ก็ไปนะครับมีมีฮอดฟังนี่ฮอดธงเขาหลวงนะ
กาฬสินธุ์ นะครับอ่าร้อยเอ็ดเนาะฟังขามไปฟังทวัดบุรีทุ่งเขาหลวง
ธงเขาหลวง ฟังนี่ฮอดว่าปีนะ
ว่าปีกับไปนะครับผมเอา
แต่ยินดีแลนแลนบริการพี่น้อง
นะครับ เอาอันนี้คือเอามาไปบริการนะครับผม
ตัวนี้มีคนเสนอราคาให้ผมหลายแต่ผมขอเก็บไว้ก่อน
เอาอันนี้มีคนให้ราคาราคาหลายแล้วพ่อเราเก็บไปก่อน
นะครับขอไว้พัฒนา ให้หลายบาทแล้วครับให้หลายบาทแล้วแม่
ราคาค่าผสมพ่อคิดราคาเป็นจังไดพ่อ
ไอ้ถ้าเคลื่อนไปไกลแน่ผมเริ่มต้นที่ สองพัน นะครับ
เอานะครับเพิ่มที่
แต่ว่าผมคิดน้ำพี่น้องอยู่แถวบ้านผมก็เลยขันเอามาผมคิดค่าบริการสิบห้าร้อยขนรถ
ถ้าขนมาให้ผสมให้ก็คือพันหาเนาะ
แมนครับผสม
ขันเท่าไปหอดมองก็คือสองพัน
ครับผมผสมจนติด
เอานะครับผมผสมจนติดก็คือรับประกัน
นะครับ จนติดแมนครับรับประกันจนติด
นะครับผสมจนติดนะครับผมเอาผู้ใด
เชื่อง ข้อดีข้อดีของกล้วยตัวนี้เบาเบาเบาว่าเบิ่งกล้วยตัวนี้ทางหลังให้ผม
อยากได้พันธุกรรมดีๆนะครับผม เอานะครับมาเบิงเดี๋ยวภาพเบิงโครงสร้างนะ
นะครับ ข้อดีของเขา
นะครับพ่อเพิ่น
นะครับ
อธิบายสู่ฟังนะครับพ่อตัวนี้เด่นจังไหนพ่อจังไหนคิดว่ามัน
ไล่ ไล่ดีครับข้อดี
เอานะครับเดี๋ยวผมไล่ไปแต่
นะครับท้ายเก่ง แมนครับ
ท้ายก่อนเนาะ
แมนครับ
เอาบางคนก็ไปเบิ่งแต่หน้าเดี๋ยวผมพาเบิ่งแต่ท้ายท้ายเป็นจังไหนพ่อเอาท้ายเด่น
ท้ายท้ายเบื้องท้ายครับท้ายสุดยอดเลยครับ
เอานะครับ
ท้ายบานม้นกลม
อ่าท้ายม่นกลมนะครับ
นะครับ มีขี้เง่านะครับอายุนี้ถือว่าเง่าเลย
เอานะครับยาวเนาะ
แมนครับ
ครับเบิ้ง
เป็นกล้วยที่มีข้อขันแรกขึ้นมาตั้งแต่อายุพันขวบ
นะครับ อืมนะครับ
นะครับนี่เก็บเอา
บ้านเฮาเอิ้นเอียงก็เอ็นปลาคอข้อปลาเข็งนะครับผม
แมนแมน เป็นเป็นเป็นกล้วยที่อายุหน่อยถือว่ามีเง่าแน่หนึ่งหน่อยหนึ่ง
ลำยาวนะครับส่วนสูงก็ขึ้นไป
แต่บ่บ่สูงกับปานใด
ผมว่าอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบแล้วเล่านี่นะครับ
ร้อยร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดอ่าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับโดยประมาณนะครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดครับวันล่าสุด นี่คือวันล่าสุด
เอานะครับนิสัย
แต่บ่สูงนิสัยเชื่องสุดยอดครับสุดยอด
ถือว่าเชื่องดีนะครับผม เอาพันธุกรรม
เวลาออกผสมนี่ผม
เบิ้งหน้าตาเพิ่นอีกจักรอบหนึ่งนะครับ
เว้ยเว้ยหนามาหำ
เอาเบิ้งนะครับ เบิ้งครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เนาะ
ครับผมครับผม
นะครับเอาข้อยักอ่องครับนี่
ข้อสองอ่องครับได้หมดครับ
สองอ่อง เอานะครับได้อ่องเบิดนะครับ
ครับผม
บักพร้าวหน่วยใหญ่นะครับอันนี้เด้อครับพี่น้องนะครับอนาคตถือว่าเป็นอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับผมที่เอาไว้พัฒนา
นี่บริการทับจริงนะครับฮอดมอง
นะครับบริการทับจริงครับพี่น้องนะครับบ่ได้รีดน้ำเชื่อนะครับหลายท่านที่ถามว่ามีน้ำเชื่อบ่
ยังยังบรินะครับ
นะครับยังเป็นบริการทับตัวจริงในพื้นที่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับผม
สารคามออมแอม
มหาสารคามนะครับเอาใกล้ๆนี่นะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ
เอาบักละเอาบักนี่เนี่ยเลยเดี๋ยวผมงานออกมา
เอา เดี๋ยวพ่อ ไปได้นะครับเดี๋ยว
ครับ
มื้อนี้มีเปิดราคาในคอกหลายตัวนะครับอันนี้เบิ้งพอพันธุ์จะคอกเพิ่นสักก่อนนะครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวเปิดราคาครับผม เอาครับมาตอนเนื่องกันยังไม่ได้เปิดราคานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกพอพันธุ์ ควายเผือกนะครับผมที่พ่อ
แมน
ผาเจริญฟาร์มนะครับผมนะครับเพิ่นอยากเอามาพัฒนานะครับให้พี่น้องเฮา ในโซนนี้นะครับเราเพิ่นเองก็เป็นคนรักในอาชีพเลี้ยงควายแล้วก็อนุรักษ์ควายงามๆพันธุกรรมดีๆเพิ่นเก็บเข้ามาไว้คอกเพิ่นนะครับแล้วก็เสียมาไว้ว่าถ้าพัฒนาให้เกษตรกรบ้านเฮานะครับตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอนาคตนะยังเป็นผู้บ่าวน้อยอยู่นะครับ
ผมมาหน่อยครับยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือนนะครับซื้อว่าจังไหนก็ครับนี่
เจ้าโชคมงคลครับ
อ่าโชคมงคลนะครับเจ้าโชคมงคลนะครับเป็นควายเผือกนะครับพี่น้องเป็นควายเผือก
โชคมงคลเผือก นะครับ แมนครับ
อ่าสาย
บังเอิญซื้อซื้อใส่จังไดบุ้งไปซ้ำกันกับของเพื่อนผมว่าผมซื้อตัวนี้มาแต่น้อย
เอา อ๋ออันนี้คือซื้อมาแต่น้อยนะครับอ่าซื้ออาจจะอาจจะไปซ้ำกับตัวเก่าเพิ่นเนาะ
ให้เป็นกล้วยมงคล แมนครับ แมนแมนครับก็เลย
แต่ว่าก็ถือว่าคือกันนะครับคนเฮามันก็มีซื้ออยู่หลายซื้อ
ก็เลย ครับผม
นะครับผมแต่แต่ละซื้อเฮาตั้งมาเฮาก็บ่รู้ไปซ้ำไผแน่แต่ว่าตัวนี้เพิ่นตั้งมาเพิ่นเอามาเลี้ยงแต่น้อยสายจังไดครับรายละเอียดสายเพาะ
เป็นลูกเพชรมงคลครับ
เป็นลูกของเพชรมงคล
ครับ
อ่าเป็นลูกของเพชร
มาจากบรบือครับ
เป็นลูกของเพชรมงคลนะครับแม่นะครับ
แม่นี่เป็น กล้วยเผือก แม่เผือกพอสมบัติบรบือเลยครับ
อ่าแม่เป็นควายเผือกเนาะ
แมนครับสูงร้อยสี่สิบสามครับแม่
อ่า อ่าสูงร้อยสี่สิบสามตัวแม่เพิ่นเนาะ
แมนครับแม่เผือกครับ
นะครับ เอาตัวนี้
แต่ว่าพอนี่ดำ
อ่าพอเป็นควายดำ
ครับผม
แม่เป็นควายเผือก
ครับผม
นะครับเอาออกเผือกครับพี่น้องจักเดือนนะครับอายุ
ยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือนนะครับพี่น้องนะครับผมกับประมาณจักเดือนครับที่พ่อเป็นพ่อพันธุ์ผสมได้
มันมันก็ต้องประมาณสามสิบเดือนขึ้นนะครับ
สามสิบเดือนขึ้นนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้
เกินว่าเกินว่าเกือบสามสิบเดือน
นะครับ
อีกจักสิบเดือนก็สิเปิดผสมแล้ว
เอาสำหรับผู้อนุรักษ์นะครับผู้มักควายเผือกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวน่าสนใจนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับผาเจริญฟาร์มเด้อพี่น้องฝากไว้นะครับผู้บ่เคยมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งเพิ่นได้เพิ่นก็มีทั้งควายบ้านๆเฮาแล้วก็มีพ่อพันธุ์
อันนี้เชื่อง
ให้บริการนะครับ
เชื่องขี้ได้นะครับเป็นกล้วยมงคลตัวเดียวของผมที่บ่มีราคาเลย
เอา อืมเด่นจังไดครับพ่อนี่ ตัวนี้
ไอ้ผมมักเล่าขิ้งเขาครับ
อ๋อลำ
เชื่อง นะครับขวัญงามนะครับขวัญเขาสีดีมากๆครับผม
ขวัญอ่าขวัญก็งามนะครับ เอาเบิ่งหน้าครับหน้าก็สวยนะครับ เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นควายเพิ่นว่าบ่มีราคาเด้อตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเลี้ยงไว้ทาพัฒนาให้เกษตรกรมันหายากนะครับผมควายเผือกพันธุกรรมดีๆช่วงนี้
บ่มีราคาครับ ครับ บ่มีราคาเลย
นะครับอันนั้นควายบ้านเฮานะครับ
เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ขออนุญาตโชว์
เอามีสองตัวเนาะพ่อเนาะที่โชว์มาดิ
นำเสนอพี่น้องแมนครับ
อ่าต่อไปก็จะเป็นควายที่สามารถแบ่งให้เกษตรกรไปเลี้ยงได้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเอานะครับมาเบิ่งควาย
แล้วก็ตีนครับ
นะครับอนาคตพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับผม
ยืนนะยืนนะ
อายุแปดเดือนครับพี่น้องนะครับผมผู้น้อยตัวนี้อายุแปดเดือน
แปดเดือน
นะครับซื้อว่าจังไดก็ครับซื้อเพิ่น
เท้าเงาะครับ
เท้าเงาะนะพี่น้องนะครับเท้าเงาะนะครับผม นะครับเท้าเงาะเป็นภาษาอีสานนะครับผมเท้าเงาะก็คืออ่าเหมือน อ่าเงาะป่านะครับผมอ่าเหมือนเงาะป่าบ้านเฮาเอิ้นที่เอิ้นเงาะป่านะครับเพราะ
ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆยืน
ก็ตั้งกันเป็น เป็นซื้อเรียกขานกันเอิ้นเท้าเงาะนะครับจักเดือนละพ่อนี่แปดเดือนเนาะ
แปดเดือนครับ
สายจังไดพ่อเดี๋ยวเอามา
เป็นลูกบัวเงินเสียเป็ดครับเสียประวิตรนะครับ
อ่าเป็นลูก
บัวเงิน
บัวเงินของเสียเป็ด
บัวเงินนี่เป็นลูกเงินอุทัยนะครับ
อ่านะครับผม
แม่เขาเป็นสิงโตนะครับ
แม่เป็นสายพอเจ้าสิงโตเนาะ
แม่เป็นสิงโตเลยครับเป็นลูกสิงโตครับ
อ๋อเป็น แม่เป็นลูกของเจ้าสิงโต
แม่นครับ
นะครับผม
เสียเป็ดเป็นผู้เอามานะครับกล้วยตัวนี้ผมเลยเก็บมาไว้
เอา เอานะครับเป็นควายผูน้อยเด้อพี่น้องนะครับเบิ้ง
มาอยู่กับผมแต่อายุห้าเดือนเนี่ย
นะนะครับตั้งแต่ห้าเดือนนะครับตอนนี้แปดเดือนแล้ว
เป็นกล้วยที่น่ารักมากๆครับ
นะครับนิสัยดีเนาะนะครับอันนิสัยดี
ในสายตาผม เบื้องตีนเขาครับเบื้องตีนเขาครับ
เบิ้งกระดูกแข้งขานะครับ
มาเงาะตีนใหญ่ครับ
<laughs> กระดูกแข้งขาดีนะครับเบิ้งถ่ายจังน้อยครับพ่อ
ครับผม ครับผม
นะครับเบื้องลักษณะการยืนนะครับ เอาอันนี้อนาคตนะครับผมสามารถที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าสายถามสายพอสายแม่เพิ่นก็คือชัดเจนเนาะ
อนาคตพอพัน สายเลือดเขาดีมากๆครับแต่ว่า เขาสิไปบ่ไปเท่านั้นผมว่า
เอานะครับต้องรอเบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยนะครับตอนนี้เพิ่งแปดเดือนนะครับ
ครับผมครับผม ครับผม
เอานะครับมีควายแม่ ตัวนี้ เปิดราคาไว้บ่ตัวนี้
ตอนนี้ เอาเปิดกันป่วยไว้
ครับ
ผมเปิดไว้แพงจังหน่อยนะครับตอนนี้ผมเปิดไว้แสนหา
ครับ เปิดไว้แสนหาเนาะ
แม่นครับ
นะครับเปิดรับป่วยแต่ว่าเพิ่นก็ต้องเลี้ยงไปเบิ่งซะก่อน
มีมีคนเสนอราคาผมมาเก้าหมื่นครับผมขอบคุณคนบางหลาย
เอานะครับ
ผมว่าผมว่าอยากขายนะครับเปิดกันป่วยไว้นะครับ
อ่า นะครับอันนี้เพิ่นก็เปิดเพื่อเพื่อไว้นะครับผมเพิ่นทุนเพิ่นมาเก้าหมื่นนะครับเพิ่นก็ก็จะไปขอซื้อผ้าแบงเพิ่นมาได้แต่ผู้ใดสู่ราคาก็จังว่ากัน
นะครับเปิดกันป่วยเสียนะครับตัวนี้ ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นควายผูน้อยครับพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่ง
เอาทีนี้เอากล้วยแม่
ควายตัวแม่นะครับหลายท่านว่ากำลังหาควายแม่สาวไปเลี้ยงนะครับ
นะครับเอากล้วยแม่ออกเลย
เอาเข้าไปทางในคือไปทางใดพ่อ
เอาแม่งามออกมาเลย ฮะ
เอาครับมาเบิ่งจะเปิดราคาคู่แม่ลูกนะครับผม ก็มื้อนี้หลายตัวของพ่อเพิ่นมื้อนี้นะครับรวมๆก็เกือบ ยี่สิบตัวนะครับรวมๆเกือบยี่สิบตัวควายคุณพ่อเพิ่นนะครับ ก็มีควายบ้านๆเฮานี่นะครับพ่อ สิเป็นสิแบ่งราคาไปพี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับคู่นี้เอานะครับเป็นราคาแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับคู่นี้เปิดแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเป็นราคาแม่ลูกครับ
จักเดือนละพ่อลูกเพิ่นน่ะ
ลูกเพิ่นได้แปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนนะครับเอา
เป็นกล้วยเป็นกล้วยพอผสมบานมานะครับพอพอผม
อันนี้แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อแม่
แม่ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามนะครับลูกตัวที่ใดครับอยู่น้ำแม่อยู่นี่
แม่นครับ ลูกโตที่โตที่สามสี่ในท้องครับ
อ่าลูกตัวที่สามนะครับตัวที่สี่ในท้องตอนนี้แม่ผสมได้แล้วจักเดือนพ่อ
แม่ผสมได้ สี่เดือนหาเดือนแล้วครับสี่เดือนกว่าแม่นครับประมาณ
ประมาณห้าเดือนเนาะ เอาครับพ่อนี่เป็นพ่อโค้มโตน้ำบ้าน
เป็นพอคุ้มโตครับ
อ่าเป็นพ่อโค้มโตนะครับผมน้ำบ้านนะครับผมอ่านะครับสายพ่อเพิ่นก็เป็นควายไทยบ้านโค้มโตเนาะ
ครับผม แมนแมนครับ
นะครับได้เคยเห็นตัวพ่อเพิ่นบ่
เห็นอยู่ครับ
อ่าเป็นพ่อทางไหนครับ
ผมผมไปไปเห็นอยู่เพิ่นว่าไปเลือกเลือดใบหยก
อ่าเป็นเลือดสายใบยกเนาะ
แมนแมนครับ
พ่อเพิ่นนะครับเป็นพ่อให้บริการโค้มโตนะครับคู่นี้เปิดจักบาทพ่อบ้านนี้
เจ้าแม่ แม่เขามีอ่างกวง
ครับ
นะครับอ่างกวงคู่นี้ผมเปิดไว้แสนหาหมื่นหาพันครับ
แสนห้าหมื่นห้าพันคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบสาม
ซื้อสองได้สามครับร้อยสี่สิบสามครับเปิดแบบ
เอานะครับ
แบ่งพี่น้องเลยครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับผม
แมนซื้อสองได้สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลูกโยดีครับแต่ว่ามีมี
เอานะครับซื้อสองได้สามประกันท้องให้พร้อมเนาะ
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องตรวจให้ได้อยู่เนาะ
มืออื่น มืออื่นหมอจะมาตรวจครับมืออื่นมือเพิ่นเจ็บ
เอามาอื่นหมอจะมาตรวจนะพี่น้องโทรมาเช็คเบิ้งสำหรับผู้
พอดี พอดีผมเสียมือนี่แต่ว่าหมอมาว่าท่าน
ติดตามในคลิปนะครับผม
นะฮะ
เอาอันนี้ราคาห้องของพ่อเพิ่น
สูงสูงสูงกว้างนะครับกล้วยแม่
นะครับผมมาเบิ้งตัวจริงก็ได้เด้อพี่น้องนะครับบ้านกอกแก้วตำบล
ดงสิงห์
ดงสิงห์อำเภอ
จังหาร
จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็พ่อ
ครับ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้าครับ
ห้าเก้าเจ็ดห้านะครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปเบิ้งอีกรอบนึงอีกแล้วพี่ครับเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปของพ่อเพิ่นครับ เอานะครับมาเบิ้งคู่ที่สองนะครับผม
เขาให้ใบให้หยัง ครับผม
คู่ที่สองนะครับคู่แรกไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับคู่แรกเอาเบิ้งคู่ที่สองอันนี้ก็คู่แม่ลูก
ครับ
นะครับผมเป็นแม่บ้านๆนี่ครับพี่น้องสูงแล้วเล่าร้อย
ร้อยสามหาสามหกครับ
ร้อยสามห้าร้อยสามสิบหกนะครับผมอันนี้ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวครับคือลูก
นะครับจักเดือนละพ่อลูกสาว
คือลูกเบิ้มพันล้านครับเก้าเดือนครับ
เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องนะครับอายุ
มีใบเพิ่นให้ใบให้หลอดผมมากพอ
อ่ามีใบมีหลอดเนาะตัวนี้นะครับเอาลูกสาวเบิ้มพันล้านจักเดือนละพ่อ
แมนครับ เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะครับลูกเพิ่มเบิ้มพันล้านพี่น้องเก้าเดือน
นี่แหละยืนดูลูกยืนดู
เอาเบิ้งนะครับลูกสาวเบิ้มพันล้านอายุเก้าเดือนแล้วพี่น้องส่วนสูงก็ขึ้นไปฮอดร้อย ยี่สิบห้านะครับผม
น่าสิร้อยยี่สิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยยี่สิบบวกนะครับ
แม่นครับ
เอานะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับลูกที่ไหนพ่ออยู่นะแม่นี่
เล็บดีขนดี เป็นลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามนะครับแม่ผสมอีกไหมพ่อ
ครับผม แม่ผสมได้สามเดือนแล้วครับ
แม่ผสมได้สามเดือนแล้วนะครับผมอ่ากับพ่อใดครับ
ตัวนี้ผสมบักหมานพระลานเลยครับ
อ่าอ่าผสมกับ
ตัวของผมบางหนึ่งครับบักเก้าแสนครับ
อ่าผสมกับเมื่อกี้นะครับผมเนาะ
แมนแมนครับ
เอานะครับผสมกับพ่อพันธุ์ของคุณพ่อเพิ่นต้นคลิปนะครับผมพันจักรอบจักเดือนแล้วพ่อ
ครับผม กล้วยตัวนี้ ได้สามเดือนแล้วครับ
พันได้สามเดือนแล้วเด้อพี่น้องผสมแล้วนะครับผมอ่ามื้ออื่นหมอจะมาตรวจท้องมันก็จะตรวจใส่น้ำกัน
แมนครับเอิ้นตัวท้องไห้ครับบ่พานบ่พานผมบ่
นะครับเพื่อความสบายใจ อ่าผู้เพิ่งได้ชมคลิปกับ
ครับผม
เพิ่นอาจจะตรวจมื้ออื่นนะครับผมอาจจะลงคลิปช้ากว่าที่เพิ่นตรวจนะจะได้คำตอบแล้วว่าท้องหรือบ่ท้อง
แมนแมนแมนครับอาจจะได้คำตอบก่อนนะ
นะครับเอาคู่นี้เปิดยกคู่เท่าไหร่พ่อ
เปิดยกเปิดยกคู่ไปเก้าหมื่นห้าครับ
เปิดยกคู่ไว้เก้าหมื่นห้าอ่าเฉพาะลูกสาวเบิ่มพันล้านนี่บ่ไว้หลายปานใดครับ
เฉพาะลูกสาวตัวเดียวผมเปิดไปหกหมื่นห้านะ
อ่าเฉพาะลูกสาวเบิ่มพันล้านนี่หกหมื่นห้ามีใบมีหลอด
แมนครับที่ใบไม่หลอดให้
ครบนะครับพี่น้องนะครับเอาลูกสาวเพิ่นนะครับงามครับพี่น้อง
นี่โบอันตรายได้เลยครับทำตามมอง
เอานะครับอัตลักษณ์ได้เบิดนะครับเบิ้ง
ครับผมชัดเจนมาก
กีบเล็บนะครับเบิ้งท้าย
ตีนดีดากดีครับ
เอาครับเบิ้งหางจะน้อยนะครับ
ค่อยหน่อยตัวนี้โชว์โชว์โชว์ดากกับผมเลย
เอานะครับ
ครับผม
เบิ้งถ่ายแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ
ทางเขา ทางเขางาม
เอาผู้ใดสนใจนะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่สองนะครับอันนี้ติดต่อเพิ่นมาเดี๋ยวเบิ้งรุ่นน้อยๆจักหน่อย
ครับผม
นะครับมาเบิ้งคู่ที่สามอันนี้ก็คู่แม่ลูกนะครับเป็นคู่ที่สาม
แม่ลูกเจ็ดบ้านบ้าน
กับลูกตัวเมียคือเก่านะครับพี่น้องนะครับเอาคู่ที่สามนะครับเอาคู่นี้เปิดไว้จักบาทพ่อคู่นี้
ลูกตัวเมียอีกครับ คุณนี่เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับสำหรับผู้งบบ่หลายอยากได้แม่ลูกนะครับเป็นลูกตัวเมีย
ราคาบ้านเลย แมนแมน ลูกแรกเลยครับ
อ่าลูกตัวที่แรกนะครับแม่ก็ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามหกเลยครับตัวนี้
ร้อยสามสิบหกนะครับแม่ประมาณร้อยสามสิบหกนะครับเดี๋ยวผมไปเบิ้งนะครับว่าแม่เพิ่นผสมไปนะครับ
แม่นี่พัฒนาได้ แม่ผสมหมันพันล้านวันที่สิบแปด
อ่าผสมเจ้าหมานนะครับผมก็คือพอพันธุ์อยู่คอกพ่อเมื่อกี้เนาะ
แมนแมนครับ
นะครับอ่าในต้นคลิปด้วยครับพี่น้องนะครับผมอ่า
เก้าแสนเมื่อกี้นะครับ ผสมวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หนึ่งครับ
ผสมวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นลูกแรก
ครับผม เอินมาสองสามหมื่นแล้ว
นะครับคู่นี้แม่ลูกเปิดไว้เจ็ดสิบห้านะครับเป็นลูกตัวเมีย
เจ็ดสิบห้าครับราคามิตรภาพเลยราคาแบ่งเลย
นะครับอ่าสองในท้องนะพี่น้องลูกตัวที่สองในท้องนะครับ
ลูกเก้งเติบครับ ครับผม
เอาส่วนสูงแม่ร้อย
ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกนะครับลูก
อันนี้วัดแล้วนะครับ
วัดแล้วเรียบร้อยนะครับเอาเบิ้งถ่ายเพิ่นจักหน้อยนะครับ เอามาเบิ้งตัวจริงก็ได้เด้อพี่น้องนะครับควายเพิ่นถือว่าเชื่องดีทุกโตนะครับสำหรับผู้กำลังหาควายไปเลี้ยงนะครับการบริการขนส่งเพิ่นก็มีรถส่งให้เนาะพ่อเนาะ
แมนแมนครับรับประกันส่งให้หมดครับกันราคาถือกันอยู่กับการคุยกันครับ
เอาครับมีรถส่งให้เนาะพ่อเนาะ เอานะคุยกันได้
แมนแมนครับมีรถร่วมส่งให้นาคอกได้
นะครับ เอาเปิดไว้เจ็ดสิบห้าเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดหมื่นห้าครับคอมนี่เปิดแบ่งพี่น้องแบบ
เจ็ดหมื่นห้าโคมนี่นะครับ
อัตลักษณ์ได้ทุกอย่าง
เอานะครับเบิ้งถ่ายนะครับเอาเบิ้งตัวต่อไปของคุณพ่อเพิ่นครับผม
อ่ะ
ถือใจแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นควายเผือกนะครับอ่าเป็นควายเผือกนะครับเบิ้งครับพี่น้องควายเพิ่นหลายผมก็ค่อยๆเอาออกมานะครับออกมาหลายเพิ่นก็วุ่นวายกันเกือบยี่สิบตัวพี่น้องนะครับคุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดคอกไว้สองหม่องนะครับคอกไว้มีคอกอยู่สองหม่องนะครับอยู่เฮียนสองหลังนะครับก็ถือว่าปกติก็เอาไปไว้ทงนะพ่อเนาะ
แมนแมนครับ
อ่าปกติก็เอาไปไว้ทุ่งนานะครับเอาออกไปเลี้ยงทุ่งนาควายเพิ่นปล่อยเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับ
ส่วนมาก เป็นกล้วยไหลทงครับ
อันนี้ก็ว่าบ่าว่าที่สิมามาเยี่ยมมาชมมันก็เลยขนเข้ามาไว้ในบ้านให้เบิ้งนะครับนะครับเพื่องหน้าเพิ่นกว้างขวางอันนี้เป็นควายเผือกนะครับ
ครับผม
เอาจักปีแล้วล่ะพ่อนี่ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้เป็นสาวแก่นะครับสาวใหญ่จักหน่อย
สาวใหญ่แล้วนะครับ
แมนครับ ผสมยกขาวได้สามเดือนเต็ม
อ่าผสมยกขาวนะครับได้
สองยกขาวที่เพิ่งตายไปนะครับ
อ่ายกขาวที่เพิ่งตายไปเนาะอ่าผสมหลอด
แมนครับแต่ว่าผมต้องตรวจท้องอีกก่อนสามเดือน
อ่าได้สามเดือนเต็มนะครับเดี๋ยวต้องต้องตรวจท้องกันเนาะแต่ว่าใบหลอดได้มานำอยู่นะพ่อเนาะ
ครับผม ได้ได้ครับได้มาหมด
เอานะครับยกขาวนะครับน่าจะเป็นลูกที่ใดพ่อนี่
ลูกแรกเลยครับต้องมันเป็นสาวแก่สาวใหญ่นะครับ
อ่าเป็นสาวแก่นะครับผม
แมน
อ่าปลายหางเพิ่นเป็นยังพ่อนั่น
ปลายหางนี่ขึ้นหลุดโดยการของหัวเพิ่นนี่ล้อมเป็นลวดหนามอยู่เลยครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็คือของลวดน้ำปลายหางขาดออกไปนะครับพี่น้อง
อันนี้คือผูกไทยบ้าน
แต่ว่าท้องพ่อยกขาวตัวที่เพิ่งเสียชีวิตไป
แมนแมนครับ
นะครับแต่นี่สามเดือนแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะตรวจท้องให้คือกันเนาะ
สามเดือนเดี๋ยวตัวทองให้ครับ
เอานะครับคันติดท้องพ่อว่าว่าไรไปไหนตัวนี้
คันติดทองผมเปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
เปิดไปหกหมื่นห้านะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
ประมาณร้อยสามสิบสี่สามหาอยู่ดอก
อ่าร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้าประมาณนี้นะครับ
สามสิบสี่น่าจะถึงนะ นี่มีหูบโยแน่อยู่
เอานะครับ
แต่ว่าผมไม่ได้วัดเป็นทางการนะครับแต่ว่าน่าจะถึงครับ
เบิ่งนะครับเบิ่งหน้าตานะครับ เอานะครับคันติดท้องหกสิบห้านะพี่น้องนะครับยกขาวผู้ใดอยากได้ลูกพ่อนี่ไว้เก็บนะครับผมบ่มีแล้วนะครับผมเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วน้ำเชื่อก็อาจจะหลงเหลืออยู่บ่หลายนะครับสิปล่อยออกไปนะครับเอาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องถ้าอยากได้ไปรุ่นเอาลูกเพิ่นนะครับเอาเบิ่งสาวน้อย
แมนแมนครับ ตรวจท้องให้ครับ แมนแมน ไอ้เผือกนั่นออกมาสามตัวแสนนั่นนี่ไหม
นะครับ เบิ่งแม่สาวเดี๋ยวนี่บอกว่าแม่สาวนี่
เอาเออเอาออกมาโชว์น้ำเพิ่นนี่สิ
เอาครับแม่สาวนะครับนี่สาวน้อยนะครับ
เป็นสาวหน่อยตัวละปีตัวละปีครับมีสามตัวเลย
จักเดือนละพ่อตัวนี้ อ่าอายุปีหนึ่งนะครับเอามีสามตัวเนาะ
ประมาณแมนครับสิบสามสิบสี่เดือนนี่ละ
เป็นตัวเมียเบิดเนาะพ่อเนาะ
เป็นตัวเมียเหมือนครับ
เอาเป็นตัวเมียเบิดนะครับ
เอาจำนี่
เอาให้เพิ่น
ไอ้เผือกมาน้ำเนี่ย
ดึงออกไปจังไหมไปไปลูกไปเร็วยังไปไปไปเร็วไปไปเดินทางโน้น
อันนี้อันนี้คือเป็นกล้วยโครงการผมผมตั้งโครงการว่ากล้วยไร่เดือนผม
ควายรายเดือนนี่คือหมายความว่าไงพ่อ
ผมสิเลี้ยงผมจับกล้วยที่มีร้อยอ้อยแงะแน่มาเลี้ยงจักเดือนหนึ่ง
อ๋อ
จังสิเปิดแบงค์พี่น้อง
เอามาเลี้ยงจักเดือนหนึ่งให้มันดูเต็มตาเนาะพ่อเนาะ
ให้แมนแมนครับให้มันเชื่องให้มันเบิ่งดีขึ้นก่อน
เอานะครับผมให้มันเชื่องมาฝึกมาอย่างจังน้อยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
แมนครับ
เอานะครับควายเผือกตัวแม่นี่ก็แม่นเนาะ
แมนแมนครับตัวแม่หมด
เอาเผือกตัวเมียนี่ก็แม่นนะครับ
แมนครับ
อายุซ้ำๆกันนะพ่อเนาะ
อายุเดียวกันเลยครับ
อ่าตัวละปีหนึ่ง
ประมาณใกล้ๆกันปีเศษนะนะครับปีนึง
อ่าปีเศษๆนะครับเอาตัวเผือกนี่จักบาทพ่อเปิดไว้เนี่ย
ตัวละสามสิบห้าครับแต่ว่าตัวนี้ผมส่งแล้วล่ะผมขออนุญาตผมเอามาเขาน้ำมูเสีย
เอาครับ อ่า อ๋อ
ตัวนี้ส่งโคราชครับสามหมื่นห้าพันนะ
อ๋ออันนี้ติดจองแล้วนะครับตัวเผือกติดจองขอไปนะครับ
มันเป็นกล้วยโครงการผมเลยเอามาเขาน้ำมู
เพื่อจะเอามาโชว์นะครับ ว่าควายที่เพิ่นเลี้ยงมีความงามหรือว่าเป็นจังใดนะครับ
เลี้ยงเดือนหนึ่งผมจังสิขายนะ
ก็จะเหลือตัวดำสองตัวเนาะ
แม่นครับเหลือดำสองตัว
เอาครับเอาตัวดำน้ำนองไส้เพิ่นจูงอยู่นี่จักบาทพ่อตัวนี้
ราคาเดียวกันเลยครับสามหมื่นห้า
ตัวละสามหมื่นห้านะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ
แม่นครับ
ร้อยสามสิบนะครับผมทั้งสามตัวเด้อพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวเผือกไปแล้วอ่าตัวนี้ก็สามหมื่นห้านะครับอ่าตัวนี้ก็สามหมื่นห้าสำหรับผู้งบบ่หลายอยากได้ควายสาวนะครับผม
แมนแมนครับ อัตลักษณ์อัตลักษณ์ได้นะครับอัตลักษณ์ได้มาทุกตัว
เอาไปเลี้ยงนะครับเพิ่นคัดมาเรื่องอัตลักษณ์นี่เพิ่นคัดมาให้ นะครับควายงามควายไทยนะครับ ได้เบิดนะครับก็ถือว่าอายุก็อยู่ราวๆปีหนึ่งแล้วพ่อเนาะ
แมนแมนครับ
อ่าประมาณปีหนึ่งเฉลี่ยนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตกน้องแล้วตัวนี้ท่านนี่ตกนะครับ
เอานะครับ
แม่ท้อง
เอางามๆนะครับเบิดไปของพ่อครับอันนี้เหลือจากตัวครับ
ไอไอ เหมือนแล้วครับเหมือนแล้ว
อ่าเบิดแล้วเนาะ
อีกแม่สาวหน่อยหนึ่งเบ้าออกครับ
อ๋อเหลือแม่สาวน้อยตัวหนึ่ง
เอาเริ่มต้นเอาเริ่มต้นที่สองหมื่นขึ้นก็นะ
นะครับ เอาใช่ครับตัวใดตัวสองหมื่นขึ้นนะครับ
เออนี่เขามะลิผม
เอาครับ
น้องเขามะลิ
เอานี่ครับตัวนี้สองหมื่นนะครับพี่น้อง
สองหมื่นห้าพันครับสองหมื่นห้าพัน
นี่พ่อเพิ่งกำลังออกมานะครับ <laughs> อันนี้ตัวสองหมื่นนะครับเป็นควายแม่นะครับตัวละสองหมื่น
ราคาแบงพี่น้อง แมนครับ
นะครับจักเดือนละพ่อนี่อายุ
ตัวนี้เดี๋ยวหกเดือนแล้วครับผมซื้อมาหน่อยๆนั่นครับ
หกเดือนเนาะ เอาซื้อมาแต่น้อยเพิ่นว่าอ่าหกเดือนแล้วนะครับอ่าตัวนี้ควายหกเดือนนะครับส่วนสูงก็อยู่
แต่อัตลักษณ์อัตลักษณ์เขางามงาม
ประมาณเมตรสิบมาประมาณนี้นะครับ
ประมาณประมาณร้อยสิบนี่นะครับร้อยร้อยแน่นี่
อ่าเมตรสิบนะครับอัตลักษณ์นะครับตาแต้มอันนะครับแก้มจ้ำนะครับผมเอาได้อ่องอยู่นะครับ
แมนครับอัตลักษณ์ขึ้นดีครับ
เอาเบิ้งช่วงหน้าเขาหน้ามันจักหน่อยนะครับ
ครับแข้งขาดี
เอาสำหรับผู้หางบบ่หลายสองหมื่นก็มีได้อพ่อเด้อนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผู้หาควายไปเลี้ยงนะครับเอาถ่ายคลิปคุณพ่อฝากเบอร์จักหน่อยนะครับพ่อ
โอ้พวกงบหน่อย นะครับแบบเริ่มต้นที่หน่อยๆ ไอ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้า
ห้าเก้าเจ็ดห้านะครับหรือมาเบิ่งตัวจริงเลยบ้าน
บ้านกอกแก้วนะครับ
บ้านกอแก้วนะครับผม
ตำบลดงสิงห์
ตำบลดงสิงห์
อำเภอจังหาร
อำเภอจังหารนะครับผม
นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมื
หร อ
ขันมามาทอดเราถามหาคอกพ่อยังก่อน
พอสมานมิตรครับสมานมิตรผาเจริญห้อยหมานนะครับห้อยหมาน
พอสมานมิตรนะครับผมผาเจริญฟาร์มนะครับพอหมานเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมมาว่าที่ก็ พามาเบิงงัวเบิงเอ่อแล้วก็มาเบิงควายนะครับผมควายงามๆนี่นะขอคุณพ่อเป็นกระไรนะครับวันนี้เกือบยี่สิบตัวนะครับ
นี่แหละครับบ้าน
สำหรับผู้อยากใส่บริการพอพันธุ์เด้อพี่น้องนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับคุณพ่อเพิ่นมีบริการให้พ่อพันธุ์พันธุกรรมดีๆนะครับสายเบิ่มเนาะพ่อเนาะ
ๆครับผม แมนแมนครับเป็นเริ่ม
นะครับสายเบิ่มพันล้านนะครับผมพันธุกรรมดีๆให้พี่น้องเข้าได้แบ่งกัน ไปนะครับผมเพื่อเอาไปพัฒนาถ่ายทอดพันธุกรรม
แลนแลนไปบริแลนไปบริการพี่น้องฮอดมองนะฮะว่าต้อง
ดีๆนะครับเก็บไว้ นะครับ อ่านะครับรับประกันจะติดเป็นละเพิ่นว่า
ว่าต้องเคลื่อนว่าต้อง เส้นจนติดนะฮะ
นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์จักหน่อยนะครับอ่าควายเฮากับบ่ได้ทีมในป่ากับพาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่านะครับผู้กำลังหาควายไปเลี้ยงนะครับอ่าก็ต้องขออภัยหลายๆในตลาดบางเทื่อผมบ่ได้ทายควายให้ก็ช่วงเวลาเวลาที่ผมทายบางเทื่อมันก็บ่ทันนะครับผมเอาเพิ่นไหว้ก่อนนะครับเอาจากลาไปสำนีเด้อพี่น้องสวัสดีครับ